โคตรมันเลยครับโอเคสวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Yoys Channel นะครับแล้ววันนี้เราอยู่กันกับเกมที่มีชื่อว่า BPM Bullets Per Minute อื้อหือดนตรีจะร็อกไปไหนนะก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะว่าจริงๆแล้วเกมนี้เนี่ยนะครับมันมีรูปแบบการเล่นคล้ายๆกับเกมอย่าง Doom นะครับเพียงแต่ว่ามันเปลี่ยนมาเป็นเกมแนว roguelite ตะลุยห้องเป็นด่านๆไปนะครับแล้วก็รูปแบบการเล่นเนี่ยจะผสมเข้าผสานเข้ากับดนตรีร็อกนะครับนั่นก็คือเราต้องยิงปืนตามจังหวะเพลงร็อกเนี่ยที่เราฟังกันอยู่เนี่ยนะฮะเป็นไงแค่ฟังไอเดียเกมก็น่าสนใจแล้วใช่ไหมครับอ่ะเดี๋ยววันนี้ผมจะไปลองเล่นให้ดูจริงๆต้องบอกว่าผมอ่ะได้ลองเล่นมาก่อนแล้วก่อนที่จะมาอัดแล้วก็ลง YouTube ให้ได้ดูกันนะครับแม่งเล่นโคตรยากเลยนะถ้าเกิดเล่นไปพูดไปนะฮะดังนั้นผมบอกกันว่าระหว่างเล่นถ้าเกิดผมเงียบไปนะนั่นคือผมต้องใช้สมาธินะครับในการจดจ่ออยู่กับจังหวะดนตรีนะครับแล้วเมื่อยิงหมดแล้วผมจะกลับมาพูดต่ออีกครั้งนะครับผมอ่ะเราไปดูกันว่าเกมนี้มีรูปแบบการเล่นยังไงนะครับไปกันเลย นี่ครับสังเกตได้ว่าผมเล่นไปแล้วนะครับ <laughs> ผมจะ continue ต่อเลยนะเพราะว่าผมขี้เกียจเล่นใหม่นะมา โอเค ผมบอกเลยว่าเกมนี้ใครที่ชอบแบบดนตรีร็อกกับการยิงเป็นจังหวะดนตรีเนี่ยจะชอบมากมาดูกันนะครับมา สังเกตว่าตรงหน้าจอนะครับจะมีอ่าเหมือนบาร์เหมือน music game ครับถ้าเกิดว่าเรายิงปืนเราต้องกดให้ตรงจังหวะนะดูนะผมจะกดให้ดู อ่าแล้วถ้าเกิดกดไม่ตรงจังหวะมันจะเป็นแบบนี้ครับสีแดง เห็นป่ะเห็นป่ะอ่าแล้วก็ต้องตอน reload เนี่ยก็ต้องกดให้ตรงจังหวะด้วยนะครับดู อ่าตอนยิงสมมุติถ้าไม่ตรง เห็นไหมมันจะมีสีแดงๆอยู่นะต้องต้องกดยิงให้ตรงจังหวะนะครับผม อ่ะทีนี้ไปดูกันว่าตอนเล่นจริงจะเป็นยังไงนะครับผมบอกแล้วนะถ้าเกิดว่าตอนเล่นจริงเนี่ยผมเงียบๆไปเนี่ยแปลว่าผมใช้สมาธินะ อ่ะมาดูกัน ดนตรีโคตรมันเลยครับคุณผู้ชม เนี่ยครับก็จะเป็นอย่างนี้นะครับก็คือเราจะต้องยิงปืนกับ อ่า reload ให้ตรงจังหวะของดนตรีนะครับตอนนี้หูผมจะแตกมากดนตรีดังไปไหนวะเนี่ย ดังเหลือเกินโอ้โหเพลง heavy metal มากเลยแหมเมื่อกี้ผมพลาดโดนโจมตีไปดอกนึงอ่ะโอ้โหเสียดายเลือดนะห้องนี้มีศัตรูไหม มีไหมไม่มีนะครับไม่มี ห้องนี้อุ้ย อ๋อนี่เป็นห้องของ เอ็น พี ซี ขายของนะครับผมซึ่ง โอ้ต้องใช้เหรียญห้าอันผมยังมีไม่ถึงอ่ะต้องไปฟาร์มก่อนนะครับ สังเกตมุมขวาบนจะเป็นคะแนนนะครับมันจะลดลงเรื่อยๆถ้าผมไม่ได้ยิงต่อสู้นะอ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวหาศัตรูยิงก่อนแล้วกัน แม้กระทั่งการ dash ก็ต้องใช้จังหวะนะครับมานี่ดูเฮ้ยห้องนี้เราพลาดไปแล้วนี่ อุ้ย ทุกอย่างเป็นจังหวะนะ คือผมผมโดนโจมตีได้แค่สี่ทีเองอ่ะมันมันอ่อนแอจังวะ โอเคห้องนี้หมดแล้วนะครับ เออเหรียญสามเหรียญละ อุ้ยห้องนี้ อุ้ยอุ้ย โอ้เกือบแล้วเมื่อกี้ <laughs> ได้กุญแจมาดอกนึงแล้วโอเค อันนี้เป็นอะไรเอ่ย My Play อะไรอ่ะ มันเก็บแล้วมันได้หรอวะเฮ้ยอะไรอ่ะทำไมมันมีคลื่นอยู่ใต้เท้าอ่ะเฮ้ยเอ้ยเอาเว้ยเอาเว้ยมีของเล่นใหม่มีของเล่นใหม่ ทุกอย่างแม่งใช้จังหวะหมดเลยในเกมนี้นะดังนั้นถ้าเกิดผมพูดขาดตกไปต้องขออภัยด้วยนะ โอ้ยโอ้โห โอ้โหเกือบแล้วเมื่อกี้ อันนี้ได้เหรียญไหม อ่าสี่เหรียญแล้ว อันนี้ใช้กุญแจดอกหนึ่งเหรอโอ้ยกุญแจทำไมมันหายากจังวะ ข้างหน้าเป็นห้องอะไรเอ่ย อุ้ยอุ้ยเอ๊ะตัวอะไรวะเนี่ย เฮ้ย <laughs> อันนี้ต้องหาเหรียญสองอันออบวก ยี่สิบห้า เอช พี อ่าเติมเลือดครับเติมเลือดโอเคผมผมยอมผมเติมเลือดก่อนเกมนี้พลังชีวิตสำคัญมากนะ การกด dash กับยิงตามจังหวะนี่แม่งเป็นอะไรที่แบบ โคตรเจ๋งอ่ะเออสนุกมาก เอาไม่มีกุญแจอีกแล้ว นี่ขนาด easy ผมแม่งยังยากขนาดนี้ผมนึกไม่ออกแล้วว่าถ้าเป็นโหมด hard นี่แม่งจะขนาดไหนเนี่ย มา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 อืมอืม โอ้กุญแจเพียบเลยครับคุณผู้ชมต้องไม่มีกล่องเปิดนะ อันนี้ก็เป็นห้องบอสที่เราเพิ่งฆ่าไปนะครับผม ผมว่าเราลองไปสู้กับบอสได้แบบอะไรอย่างนี้เลยไหมไม่มีอะไรเลย มาผมขอหาทางเดินไปห้องบอสก่อนนะห้องบอสที่จะต้องออกจากห้องนี้ไป อ่ามันอยู่เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยเหมือนโดนหลอกออกทางนี้โอเค แล้วก็ตรงเข้าไปเลยนะห้องบอสนะมาครับ เอา มาสิ เฮ้ย เฮ้ย โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห เฮ้ย เดี๋ยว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  โอ้ เอื้อ คือ คุณผู้ชมครับผมบอกเลยเมื่อกี้ผมใช้ความพยายามสูงมากนะในการแบบจะพูด ระหว่างวิดีโอจะยิงจะจับจังหวะจะหลบเฮ้ยแม่งไม่ใช่เล่นๆเลยเกมเนี้ยโอ้อะเดี๋ยวผมจะไปเล่นให้ดูอีกรอบนึงนะดูว่ารอบนี้จะเป็นยังไงเห็นว่าบอสเนี่ยมันจะเปลี่ยนทุกครั้งเลยนะมันจะสุ่มให้เราเจอนะครับ อ่ะมา โอเคครับห้องแรกนะผ่านไปแล้วนะครับ ต้องขออภัยคุณผู้ชมด้วยนะถ้าเกิดว่าผมพูดระหว่างเล่นไม่ได้จริงๆนะจังหวะสำคัญมากเกมนี้ คือมันไม่ใช่แค่การที่แบบว่าเราต้องกดยิงให้ตรงจังหวะนะครับการ reload เนี่ยมันต้องกดสองครั้งเลยนะอ่ะเดี๋ยวผมยิงให้ดูนะ สองแล้วถ้าเกิดผมผมจะ reload ต้องกดสองครั้งเลยนะหนึ่งสองเห็นไหมฮะมันใช้จังหวะแบบสูงมากเลยนะคุณผู้ชม โอเคมา อุ้ยอันนี้ได้เจ็ดเหรียญทองเลยนะครับแล้วนี้เป็นอะไรเอ่ย Back of Coin อ๋อเสียเลือดเพื่อเอาเอาเงินโอ้โห คุ้มไหมวะ อันนี้เป็นห้องบอสนะเอาไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยไป อุ้ยอุ้ยตายแล้ว โอ้โหผมโดนไปทีนึงนะเมื่อกี้จุ้งเลย เลือดอุตส่าห์เต็มมาโอ้สามเหรียญอุตส่าห์นี้ผมโชคดีผมได้เหรียญเยอะว่ะผมได้เหรียญเยอะว่ะ ผมสามารถที่จะซื้อยาซื้อปืนได้แน่ๆกุญแจโอ้ไม่มีอีกแล้ว ห้องนี้เป็นห้องอะไรเอ่ยห้องนี้เป็นห้องอะไรเอ่ย โอ้ my god ไอ้เกือบแล้ว อุ้ยเลือดผมเหลือยี่สิบห้า ผมขอผมขอห้องเติมห้องขายของห้องเติมเลือดอะไรก็ได้ตอนนี้ ตอนนี้เหรียญผมมีเยอะนะผมสามารถที่จะซื้อยาซื้อ เอ่อ ปืนใหม่ได้แน่ๆถ้าเจอนะครับ โอ้โห โอเคโอเคยังไหวอยู่ยังไหวอยู่ อ่าได้ยาเพิ่มคนหนึ่งนะประหยัดเงินไปประหยัดเงินไป อันนี้เป็นอะไรอ่ะเป็นธนาคารเหรอ ผมยังมันมันทำอะไรได้วะ สิบหก เอาอ๋อมันเหมือนธนาคารฝากของเฉยๆอ่ะอันนี้ผมยังไม่รู้ฟีเจอร์นะเดี๋ยวค่อยว่ากัน ผมต้องการที่เติมเลือดนะตอนนี้ มา ห้องนี้ไปยัง อุ้ยยัง อ๋อนี่เป็นห้องเริ่มต้นนี่ห้องเริ่มต้นห้องเริ่มต้นโอเค ดนตรีมัน hard rock มากเลยอ่ะคุณผู้ชม อ่า โอ้ อุ้ยผมเพิ่งเติมเลือดมา อือเพิ่งเติมเลือดมาแท้ๆเสียเลือดอีกแล้วว่ะอุ้ยได้กุญแจมาดอกแล้วอุ้ยอันนี้โอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ถ้าเอาอันนี้ตายแน่ๆอันนี้ได้อะไรเอ่ย อุ้ยอะไรอ่ะสี่อันให้เลือกเลยเหรอ อันนี้ F strike to beat อันนี้มีอะไรเอ่ย The The Dead Island เหรอมันทำให้เราเก่งขึ้นเหรอ ผมว่าเฟรมอันนี้อะไรอ่ะ อ๋อเหมือนกับเพิ่ม stat ของเรา เลือกได้แค่อย่างเดียวนะครับคุณผู้ชม โอ้โห แล้วยังไงเนี่ยไม่มีห้องขายของให้เลยเหรอ ต้องมีดี โอ้ย ใจร้ายจังวะ เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว เออได้ยาอืมอันนี้ข้างหน้าเป็นห้องขายของครับ เอาไม่ใช่ห้องขายของหีบธรรมดาเหรอกุญแจ ได้อะไร อะไรอะ Fusion Up อ๋อจะเล็งยิงได้เหมือนกับยังไงอะยิงได้แม่นขึ้นเหรอ อันนี้ไม่รู้เลย เฮ้ยไม่ใช่ห้องขายของจริงดิ ผมต้องขยันสำรวจแล้วล่ะจริง อันนี้เป็นไง อ่าห้องนี้ห้องนี้ ห้องนี้เป็นห้องเริ่มต้นนะครับไม่มีอะไร แล้วหมดแล้วนะครับผมต้องไปสู้กับบอสแล้วอะอ๋อบางอันก็ไม่มีห้องขายของเหรอ มันใจร้ายจังวะ โอ้เมื่อกี้ผมจะเอากุญแจมาใช้กับอันนี้ว่ะ แต่ไม่แน่นะไขเข้าไปเจอแบบบอสลับอะไรก็ได้ เอามาสู้กับบอสเลยครับ เป็นตัวเดิมไหมตัวเดิมอยู่โอเค โอ้ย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  ทำไมโหดไอ้ ไอ้ โอ้โหโอ้ย เออ นี่โหมด easy จริงป่ะวันนี้ โอเคคุณผู้ชมครับผมว่าคุณผู้ชมเนี่ยน่าจะได้เห็นกับ gameplay ของ BPM Bullet Per Minute กันไปแล้วนะ part แรกผมเล่นให้ดูแบบเซิร์ฟเซิร์ฟออเดอร์ออเดอร์ขำๆก่อนนะเดี๋ยวไว้ในรอบต่อไปเนี่ยผมขออัดเป็น gameplay สดๆมาให้ได้ดูนะเพราะว่าถ้าเกิดผมเล่นไปพูดไปเนี่ยสมาธิกระเจิดกระเจิงหมดแน่นอนนะไม่ไหวนะฮะอ่ะวันนี้ขอบคุณคุณผู้ชมที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับเอาไว้พบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะครับแล้วเรามาดูกันว่าผมจะเอาเกมอะไรดีๆมาแนะนำอีกแต่ตอนนี้ผมขอนั่งเล่นในเกมนี้ให้บ้าตายก่อนเลยมาผมไม่ไหวแล้วมาขอบคุณผู้ชมที่รับชมนะครับแล้วก็พบกันใหม่ในวิดีโอต่อไปนะครับสวัสดีครับผม